ไปเอาโลดนะบ่สังเกตว่ามันเกิดมันขึ้นไปหยังมาหยัง นี่คือการฝึกสมาธิกับตัวสิมาประคับประคองมาจอบเบิ่งมันคอยสังเกตตรวจตาการไปการมาของมัน มันสิพาไปฝ่ายต่ำหรือฝ่ายสูงมันสิไปตามมันบ่น่ะอีกเรื่องนึง แต่ว่ามันสิบ่ลืมการภาวนา นี่แต่งานไปทำธุระส่วนตัวไปเข้าห้องน้ำหรือบิณฑบาตหรือไปกวาดใบไม้กวาดศาลา มันสิมีจิตตัวนึงตัวมันชินกับคำภาวนาคำว่าพุทโธพุทโธเลย แม่นปากสิบอกกับอื่นแต่ก็ตาม มันมีตัวนึง มันสิบอกเลยว่า มึงบ่มีเฮ็ดหยังหลายอย่างแต่ละมึงมึงหน้าที่ที่มาพุทโธอย่างเดียวดอกปากอันนึงนะมันสิพุทโธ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 อยู่ตลอดอีกผู้นึง มันสิแบ่งงานกันได้ดีแต่จิตมีสมาธิมีสมถะครอบคลุมได้เลย แล้วเขาจะเป็นทหารที่ซื่อสัตย์ ทหารที่เกิดจากการฝึกการหัด มันสิมาสำรวจผลแต่ละมื้อก่อนนอนที่ถามมา มื้อนี้ มึงคิดพ้อบุญจักเทื่อถามเจ้าของ ก่อนสินอน มึงเชื่อมึงสิตายบ่ มึงย้านบ่ ตายแล้วมึงสิไปไส เขาต้องน้อมมาใส่ คำสอนของพระพุทธเจ้ามาน้อมเข้ามาใส่ตัวเจ้าของนำมาน้อมใส่กันเป็นนาง ธิดาลูกสาวสังหู ในพุทธกาลอายุก็บ่หลายปี มันเป็นสาวขึ้นใหม่ๆประมาณ14-15 ปีนึง ผู้ใดเจ้าไปเทศโปรดนาง นางบนมากพระพุทธเจ้าก็บ่เทศ นางเป็นลูกสาวนายสังหูแต่ละมื้อต้องเอาเขาไปส่งพ่อที่โรงพ่อหู แล้วเอาดาวเอาหลอดไปส่งพ่อ ในมื้อนั้นพระเจ้านั่งประทับนั่งอยู่เทิง หม้องที่เทศเลยคนเต็มศาลาเต็มวิหารอยู่แต่ว่านางนี่บ่ไปพระพุทธเจ้าก็บ่เทศ พอจะนั่งไปถึงปุ๊บนาทีสุดท้ายที่หลังหมู่ พุทธเจ้าก็เลยเบิ่งหน้านาง นางก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเอิ้นนางเข้าไปหา นางไปกราบพุทธเจ้า พุทธเจ้าตรัสถามว่าภคินีดูก่อนน้องหญิง เธอมาจากไหน พระพุทธเจ้าว่าอย่างไรย่ายมาเป็นที่นั่นบางที พุทธเจ้าถามว่าเธอมาจากไหนนางตอบว่าไม่รู้พระเจ้าค่ะ เธอจะไปไหนไม่รู้พระเจ้าค่ะ เธอไม่รู้หรือรู้พระเจ้าค่ะ เธอรู้หรือไม่รู้พระเจ้าค่ะ ตอบที่ประโยคนี้นะคนทั้งหลายเนี่ย โอ้นางอันนี้มาโสดมาโซ่เป็นเด็กหน่อย ไปเรียนไฟพระเจ้าไปกอบกวนพระเจ้าสีดาหน้า พระเจ้าได้ตรัสถามมาเดี๋ยวก่อนอย่าฝ่าวางหน้าให้ถามเบิ่งก่อน พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนน้องหญิง ที่ตถาคตถามเธอว่าเธอมาจากไสนะ เธอตอบว่าบ่ฮู้หมายความว่าจังใด ข้าพเจ้า หมายความว่า ถ้าข้าพเจ้ามาแต่เฮือน ที่ไปลงที่มาฟังเทศน์และไปลงพ่อเหตุพระพุทธเจ้าคงจักเลย แต่ว่าข้าพเจ้าคิดว่าคำถามว่าเธอมาจากไส ข้าพเจ้าคิดว่าก่อนที่มาเกิดภพนี้ชาตินี้ข้าพเจ้ามาจากไสมาจากนรกบ่จากสวรรค์บ่ ก็หูจักเลยพุทธเจ้าค่ะ พุทธเจ้าว่าสาธุ สาธุ แล้วประโยคที่สองที่ตถาคตถามเธอว่าเธอจะไปไหน เธอตอบว่าเธอไม่รู้หมายความว่าอย่างไร นางในคุณตอบว่าที่หม่อมฉันจะไปลงคอหู พระองค์คงจะรู้แล้วแต่หม่อมฉันคิดว่าคำถามนี้ถามว่าเมื่อหม่อมฉันตายแล้วหม่อมฉันจะไปไหน จะไปสวรรค์นรกพรหม หรือสัตว์เดรัจฉานยังไม่รู้พุทธเจ้าค่ะ พุทธเจ้าก็สาธุดีแล้วดีแล้ว แล้วประโยคที่สามตถาคตถามเธอว่า เธอไม่รู้หรือ เธอตอบว่ารู้หมายความว่าอย่างไร รู้ว่า ความตายต้องมาถึงเราสักวันหนึ่งแน่นอน อาจจะตายตอนเป็นเด็กหรือตอนนี้ก็ได้ แต่ต้องตายแน่ๆรู้ว่าต้องตาย พระพุทธเจ้าก็สาธุอีกอันที่สาม แล้วประโยคที่สี่ตถาคตถามเธอว่าเธอรู้หรือเธอตอบว่าไม่รู้หมายความว่าอย่างไร หม่อมฉันหมายความว่าต้องตายแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะตายตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็น ไม่รู้ว่าจะตายเวลาไหนแต่ต้องตายแน่นอน พระพุทธเจ้าสาธุทั้งสี่ใบละ นางบรรลุเป็นพระโสดาบัน คำว่าพระโสดาบัน คือสิบ่เกิดอีกบ่เกิดอีกเจ็ดชาติ อย่างที่เขาสู้พระนิพพาน เพราะว่าพระโสดาบันคันสัพพะทัตตุง คือเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดเทื่อ เป็นเทวดาเจ็ดเทื่อเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ครั้งที่เจ็ดนี่ก็สิบรรลุพระอรหัตผลได้ นี่คือพระโสดาบันขั้นต้น ขั้นกลางคือพระโสดาบันขั้นโกลังโกละ โกลังโกละเกิดเป็นเทวดาสามเทื่อ เกิดเป็นมนุษย์ สองเทื่อเทื่อที่สามบรรลุเป็นพระอรหัตผลได้ พระโสดาบันขั้นที่สามคือเอกพิธี เกิดเป็นเทวดาอีกเทื่อเดียว หรือมนุษย์อีกเทื่อเดียวก็ไปสู่พระนิพพาน แล้วนางจะยิ้ม ดีใจเจ้าของ ท่านที่ว่าเพิ่นไปสมาทานศีลก่อนใด อารมณ์ของพระโสดาบันคือยอมตายยอมตายดีกว่าศีลขาด อารมณ์ของพระโสดาบันเพิ่นกล่าวไว้อย่างนั้น แล้วก็ มั่นคงในคุณงามความดีของพระรัตนตรัยบ่สงสัย ในคุณของพระรัตนตรัยบ่สงสัยว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบ่สงสัยในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ระลึกถึงความตาย เป็นอารมณ์อยู่เนืองนิตย์ นางก็ยิ้มดีใจ พอจะไปถึงโลงพ่อหูเอา พ่อเขาไปส่งพ่อ พ่อกำลังนั่งหลับอยู่พอดีสับประงกนี่ เลยซักขั้นสวยออกมาแล้วขั้นสวยที่เนาะเงาใส่หลอด สอดสายหู ขั้นสวยมันกระทบถึงอกนางนางผมลงกระตาย ตายในขณะนี้ แต่ว่า นางเป็นถึงพระอริยบุคคลแล้ว แต่จังได้ไปสู่สุคติภพ เฮากันทั้งหลายอยู่นี่ นั่งอยู่นี่ทั้งผู้ฟังทั้งผู้บอก บ่มีไผจักคนดอกที่สิปรารถนาว่าอยากไปตกนรกแม่นบ่อีแม่ คันอยากไปก็บ่ลำบากปานนี้ดอก บ่อยู่ปานนี้ดอกพระก็ได้ ด้วยที่ว่าได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้ศึกษาได้อ่านเบิ่ง ก็อาศัยสิ่งเหล่านี้มาตอบบุญแทนคุณ ที่หมู่เจ้าให้ความสะดวกสบายกับหมู่ข้อย ที่ให้ความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่น้องนำกัน ในการเป็นอยู่จังอยู่ร่วมกันได้จริงอยู่ หมู่เจ้า บ่ได้อุ้มท้องหมู่ข้อย9 เดือน 10 เดือน แล้วคลอดออกมา บ่ได้อุ้มท้องหมู่ข้อย แต่ว่าหมู่เจ้าอุ้มท้องหมู่ข้อยคักกว่านั้นพร้อม ในปานนี้ยังหากินเองบ่เป็น ต้องอาศัยหมู่เจ้ามาส่งเช้า ยามแลงก็นำปานะ แห่งคักอุ้มท้องอุ้มลูกอีกแม่นบ่ ก็เลยคิดว่าพ่อกับแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาเป็นลูกก็ต้องมีสิ่งทดแทนเพิ่นบ้าง ให้เป็นสิ่งประดับจิตประดับใจ เกิดคนละบ้านคนละเมือง แต่ว่าเห็นกันแล้วเข้าใจกัน แนะนำกันได้เรียกว่าเป็นญาติธรรม คำว่าญาติธรรม คือสิบ่ผิดใจซึ่งกันและกัน สิบ่ตำหนิบุคคลที่เฮาฮัก สิบ่ตำหนิ บุคคลที่ฮักเฮา ผู้ฮักก็คือผู้ให้ข้าวน้ำอาหารให้ความอุปถัมภ์ในปัจจัยสี่ แล้วหมวดพระเจ้าพระสงฆ์เฮ็ดจั่งใดตอบแทนหมู่เจ้า ไปขุดไม้ให้ขอนซอยบ่ บ่ เฮ็ดร้านผักซอยอยู่บ่บ่ การใส่การเจริญเมตตาภาวนาอาจศีลบุญบ้าง ในการทำวัตรสวดมนต์ในการนั่งภาวนา เสียงสวดมนต์ มันม่วน มันอาจสิม่วนแบบที่ว่าแฮ่งม่วนแฮ่งสงบบ่คือทางฝ่ายโลกฝ่ายโลกแฮ่งม่วนแฮ่งวุ่นวาย แห่งมวลแห่งวุ่นวาย แต่ถ้าผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม แห่งมวลแห่งสงบแห่งหลายแห่งสงบแห่งเย็นก็ไปเรื่อย เพราะว่าปัญหาทางธรรมผู้ศึกษาธรรม มันจะมีทางออก ผู้ใดศึกษาธรรมผู้ปฏิบัติธรรม ย่อมบ่หนีปัญหา และก็ย่อมบ่สู้ปัญหา ที่เบิ่งปัญหา ปัญหาทุกปัญหาเกิดมาเพื่อให้มีการแก้ไข มีหม่องแก้ไขเบิด ถ้าทางฝ่ายโลกพระเจ้า มีปัญหาไปทางใด ไปกินยาระงับประสาทบ้าง บ่เคยดอกหายากผู้ที่รอดธรรมะไปรักษาจิตใจ ให้ฟูมฟายกับหาปาเจ้าขอส่ง หนึ่งเพราะหยังเพราะความรัก เพราะความหักหักบ่เป็นเลยเป็นทุกข์ หักบ่เป็นหักแล้วที่หวัง ให้คนในสายตาของเฮาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในการดูแลของเฮา เสียโยกับผู้อื่นพระองค์นี้เฮาหักเขาศรัทธาเลยเสียบอกผู้อื่นถามจนบ่ได้ จังซี่โอ้ยเป็นอาจารย์ท่อง